สวัสดีจ้า จากช่องตาแว่นยายนงค์ คนบ้านนา ยายนงพามาเบิงดอกไม้ที่ปลูกเป็นสิริมงคล ดอกไม้ปลูกแล้วเป็นสิริมงคลให้กับบ้านคนอยู่นี่ค่ะ ยายนงมาถ่ายแล้วเทื่อหนึ่ง นี่มาถ่ายรอบสอง มึงค่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นทันได้ออกมา นงก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ ยายนงก็อธิบายบ่ได้เนาะค่ะ ว่ามีต้นหยังแหน่ เพิ่นบ่ทันออกมา น้องสำรวยบ่ทันออกมา นี่ก็ต้นงามๆ พอดีแหละ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นมาแนะนำว่ามีต้นหยังแหน่ มาแนะนำไอ้เพิ่นแหน่ น้องสำรวย ว่ามีต้นหยังแหน่เนี่ย มาซี้บอกเพิ่นแหน่ อันนี้อีหยังนี่ อันมาตอนงวดก่อนบ่เห็นนี่นี่
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้ชื่อ
ติ
เขาบอกอยู่ อยู่บุรีรัมย์ จำบ่ได้
โอ้ จำบ่ได้ อันนี้ อันใดจำได้บอกโลด
อันนี้ไก่สุดสงวน
ไก่
ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวน
นี่ลูกไม้ป่าก้านดำ
ลูกไม้ป่าก้านดำ
อันนี้ฮกหลง เอ้ย อันนี้อีเหนา
อีเหนา อันนี้นะ
อีเหนา นกสีอุสา นกสีอุสา
อันนี้
นกกระทา มันเหมือนกันค่ะ อันนี้ใบเงิน
นี่ใบเงิน
ใบเงิน ใบทอง
มรกต
ค่ะ และเงินไหล
นี่นะ ใหญ่ๆ นี่ นี่สับปะรดสี เนาะ นี่ถูก นี่อันหยังนี่ นี่
ริบบิ้น
นี่ริบบิ้น
ริบบิ้น ริบบิ้นอหย่างเนาะ
ริบ
ไปอีก
อ๋อ ต้องริบบิ้น ต้องมีชื่ออีก อันนี้ถุงเงินถุงทอง
ค่ะ ถุงเงินถุงทอง
อันนี้ถุงเงินถุงทอง มีหลากหลายเต็มเลยค่ะ หลากหลายเต็มเลย มางวดก่อนบ่หลาย มางวดนี้ยังหลาย
ออมเงินออมทอง
นี่ออมเงินออมทอง
อันนี้กระดาษก้านเขียว
กระดาษก้าน
บอนกระดาษก้านเขียว
บอนกระดาษก้านเขียว
สาคูด่าง
โอ้ โอ้ มันอยู่นำกัน โอ้ อันนี้สาคูด่าง นี่สาคูด่าง อัน
หาบเงินหาบทอง
หาบเงินหาบทอง อันนั้นคริสต์มาสบ่
ค่ะ
อันคริสต์มาส นี่ อันนี้หยังนี่
อันนี้จันโกเมน สองอัน
นี่จัน
โกเมน
จันโกเมน
ไม่ใช่จันหอม ไม่ใช่จัน
อ๋อ ไม่ใช่นั่น
อันนี้ก็กอบเงินกอบทอง
อันนี้กอบเงินกอบทอง ใส่ได้เลยบ่นี่ รองเท้า
ถือกันแล้วมั้ง
ฮะ อันนี้ถุงเงินถุงทองคือ
ค่ะ
เนาะ นี่
อันนี้บ่ฮู้ว่าหยัง
อันนี้บ่ฮู้ว่าหยัง อันนี้
พลับพลึงด่าง
พลับพลึงด่าง นี่กำลังแยกออกมาจ้ะ นี่ พลับพลึงด่าง
นั่น ไอ้นี่ฤาษีผสม
ฤาษีผสม อ๋อ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้จ้ะ มาเบิ่งฝั่งนี้
เออ ไอ้นี่เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน
อันนี้เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน อันนี้
บันไดเศรษฐี
อันนี้บันได บันได
ว่านขี้เข็บ เพิ่นก็เอิ้น
อ๋อ บันไดเศรษฐี บ้านเฮาก็เอิ้นว่าว่านขี้เข็บ
ว่านขี้เข็บ
ว่านขี้เข็บ
อันนั้นใบเงิน ใบทอง ใบนาค มันจะมีสาม
อ๋อ
นี่ใบนาค
อันนี้ใบนาค อันนี้ใบเงินใบทอง
นี่ นี่
อันนี้ใบเงินใบทอง
ดอก
หลากหลายค่ะ มีเต็ม อ๋อ เนี่ย
อันนั้นอินทวา อินทวาบ้านเฮาแหละ
อ๋อ อันนี้อินทวาบ้านเฮาเอิ้นดอกพุดบ่
บ่แม่น
ติ โอ้ คนละอย่างติ
อินทวานั่นล่ะ หอมๆ น่ะ
อ๋อ
มันสิเป็นแบบนั้น
โอ้ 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 ดอกพุด โอ้ ที่ว่าเขาห้อยเนาะ ลืม ลืม อันนี้ว่ะ งาช้างบ่นี่
งวงช้าง งวงช้าง
อ๋อ นี่ นี่ นี่ค่ะ
มีแต่ มีกระถางขิงหมดแล้วนั่น ขิงหมดแล้ว แต่ว่า
อันนี้ขิง
หัวมันสิอยู่ในหั่นอยู่ แต่ว่าต้นมันตายแล้ว
อันนี้ ขิงที่เฮาผัดแล้วเนาะ นี่ขิง
อันนั้นสะเลเต
ใส่สะเลเต
ต้นมันก็ตายคือกัน นี่มันออกหน่อขึ้นมาใหม่
โอ้
สะเลเต อันนี้ ที่ดอกหอมๆ
อันนี้ดอกสะเลเต อันนี้ต้นสะเลเตที่ดอกสีขาวเนาะ อันนี้สะเลเตที่ดอกสีขาว
ต้นมันคือต้นข่า
คือต้นข่าแล้วมันออกสีขาวเนาะ นี่ นี่ ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า อันนี้เฟิร์น อ๋อ อันนี้เฟิร์น เฟิร์นอยู่นำโคกนำป่าเฮาอะ
อันนั้นคือกัน อันหว่านใส่อันขี้เข็บแมงงอดตอด เอาไปยอง เอาไปตำใส่กับน้ำมะนาว
อ๋อ นั่นน่ะ อันนี้นะ
ค่ะ
โอ้ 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 โอ้
ยังดีคือกัน
พี่น้องสนใจ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ไหนก็ติดต่อมาตาแว่นยายนงได้เด้อค่ะ ที่บ้านหนองสำรวยน่ะ ยายนงสิพามา สนใจพันธุ์ใดก็ทักมาได้ค่ะ สวัสดีจ้า